สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ MalisaThailand บุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ ไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยว แต่เรามีอุปกรณ์อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะคะ ที่เอามาใช้ในการทำ วิดีโอของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวแกะกล่องสินค้าตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ Samsung A สอง หนึ่ง S นะคะ ตัวนี้ คือคร่าวๆที่ได้อ่านข้อมูลจากในเว็บไซต์ของ Samsung นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ Official ของ Samsung เนี่ย สเปคเขาค่อนข้างดีเลยนะ นะคะ ตัวกล้องเนี่ย กล้องถ้าเป็นกล้องหลักก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน เมกะพิกเซลนะคะ นะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องก็ จะแบบ นี่นะคะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ ดีไซน์แบบบางเรียบหรูนะคะ บางหรูเลย แล้วก็ น้ำหนักก็ใช้ได้นะ คือ คือไม่ได้หนักมากนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของเขาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าว่าหนักอยู่เท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าคือที่มาริสาเลือกซื้อรุ่นนี้เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้น สเปคด้านข้างตรงนี้ให้ดูนะคะว่า เอ่อ เขามี รายละเอียดแล้วก็ดีเทลของ ตัวนี้อะไรยังไงบ้าง มาริสาเลือกซื้อตัวนี้ที่เป็น เอ สอง หนึ่ง เอส นะคะ แรม หก จิก และก็ ความจำของเครื่องนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือ ด้วย การทำงานของเราเนาะ ด้วยการทำงานของเรา แล้วก็ ความจุของเขา เราคิดว่ามันน่าจะ โอเค แล้วก็พอดีกับเรา เพราะว่า ร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็เยอะนะคะ ซึ่งในการถ่าย วิดีโอ หนึ่งครั้งนะคะ เราก็ทำแล้วก็อัปโหลดเลยทันที หรือเราอาจจะเซฟเข้าไปเก็บไว้ใน คลาวด์ก็ได้นะคะ ในหลายๆที่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกล้องนะคะ สี่ตัวนะคะ มีกล้องมาให้สี่ตัว เป็นกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ กล้องมาโครนะคะ กล้องเลนส์วายนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นสเปคให้ดูแล้วกันนะคะมีด้านหลังมีกล้องหน้านะคะสิบสามล้านพิกเซลนะคะก็น่าจะคิดว่า สวยพอดูนะคะใครที่ อยากจะลองไปซื้อหรือไปหาข้อมูลนะคะก็ก็ เอาข้อมูลตัวนี้นะคะไปพิจารณากันดูได้นะคะ ในส่วนของ accessory ที่เขาแถมมานะคะด้านในกล่องนะคะจริงๆคือกล่องมันแกะแล้วนะคะก็เลยเอามารีวิวก่อนนะคะไปไปทดลองใช้งานมาแล้วด้วยนะคะถูกใจมากนะคะกล้องสวยแล้วก็ออปชันในส่วนของ ด้านในที่เขาติดมาให้ที่ตัวเครื่องเลยคือใช้กล้องที่ตัวเครื่องนะคะมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวถ้าใครอยากจะ ดูในส่วนของวิดีโอนะคะที่ไปถ่ายมาแล้วนะคะก็ไปดูที่คลิปน้ำตกนะคะน้ำตกหน้าเมืองสองนะคะ อ่ะ นี่คือของแถมนะคะที่ได้มานะคะของแถมที่ได้มาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จสายชาร์จนะคะแล้วก็หูฟังนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้นะคะ Samsung A สอง หนึ่ง S รุ่นนี้นะคะสายชาร์จจะเป็นสายชาร์จ แบบนี้นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็น Type C เนาะ นี่นะคะมันจะเป็นสายชาร์จแบบนี้ นะคะจะเป็นสายชาร์จแบบนี้ นะ แล้วก็อันนี้คือพอร์ตชาร์จที่ตัวเครื่อง นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นตัวใหม่แล้วนะคะด้านหลังมีสแกนนิ้วด้วยนะด้านหลังมีสแกนนิ้วนะคะ สีสวยนะคะสีที่เลือกมาตัวนี้เป็นสีดำนะสีดำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สีดำแบบดำ matte นะมันจะ เราไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าสีมันสวยมากเห็นไหมสังเกตไหมว่าถ้ามันสะสะท้อนกับไฟมันจะออกเป็น เป็นไล่สีแบบนี้ อันนี้คือเก๋อันนี้คือสวยนะคะ อันนี้คือสวยเลยทีเดียว ในส่วนของด้านในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เอาไม่เห็น นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เป็น random screen นะคะเวลาเรากดมันก็จะ random ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตัวกล้องคือสวยมากเห็นไหมคะ กล้องคือสวยมาก สามารถที่จะ ปรับเป็นเลนส์วายก็ได้นะคะเป็นเลนส์วาย เลนส์วายก็จะกว้างขึ้นมา ก็ถือคือไม่ได้ เนี่ย นี่คืออันนี้คือเลนส์วายนะคะ นี่คือเลนส์วายเนาะก็จะเห็น ประมาณนี้แล้วก็เป็นเลนส์ปกติ นี่คือเลนส์ปกตินะคะ มีปรับได้หลายโหมดเลยตรงนี้นะคะเขาก็จะมี มี ลูกเล่นให้เรานะคะเนี่ยเป็นเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายก่อนนะคะ ดาวน์โหลดเพิ่มได้อีก ยังต้องศึกษาในส่วนของการใช้ กล้อง นะคะว่าเขามีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมได้อีกแต่เท่าที่เท่าที่ความต้องการของเราก็คือ เราอยากได้กล้องที่มันมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะคะคืออันนี้ไม่ได้สูงมากแต่มันมันก็พอดีสำหรับเราคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอันนี้โอเคแล้วนะคะ นะคะ คือเลิศแล้วมีอีก มีที่สเปคสูงกว่านี้นะคะแล้วก็กล้องสวยกว่านี้มากซึ่งได้ลองเล่นแล้วนะคะได้ลองไปทดสอบใช้งานที่ที่ช็อปแล้วนะคะ ก็คือ เอ สี่สิบสอง นะคะ เอ สี่สิบสอง รุ่นนั้นจะเป็น ห้าจี นะคะ ก็กล้องสวย perfect มากซูมไม่มีแตกเลยนะคะสำหรับใครที่ อยากจะ ได้ มือถือ ดีๆสักเครื่องหนึ่ง memory สูงๆนะคะแล้วก็ ราคาไม่สูงมากราคาไม่เกินหมื่นแนะนำตัวนี้เลยนะคะหกจิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกล้องสี่สิบแปดล้านกล้องหน้าสิบสามล้าน สุดยอดนะคะนะคะใครที่อยากจะไปหาซื้อหรือว่าซื้อเป็นของขวัญในวันปีใหม่ให้สำหรับ คนดีๆคนที่เรา อยากจะให้นะคะเครื่องนี้ สเปคนี้รุ่นนี้บอกเลย เจ๋งมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูรีวิวโทรศัพท์ Samsung นะคะของน้องนะคะเป็นเครื่องใหม่นั่นเองนะคะตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ ก็จะใช้งานโทรเข้าโทรออกนะคะรับข้อความนะคะ แล้วก็ยังใช้งานเขาอยู่นะเราไม่ได้เราไม่ได้ทิ้งเขาไปเลย นะคะยังใช้งานเขาอยู่แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้เวลา เราเอาออกไป ถ่ายข้างนอกเนาะมันก็จะได้ ความละเอียดแล้วก็ภาพที่สวยกว่านั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการ แชร์ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ